หอม สีมีสไตล์ดีครับ ลอง กรอบ อร่อยครับ
สีเขียวแปลกตามากเลยนะครับเนี่ย แต่อร่อยแนะนำครับ
ได้กลิ่นของกระเทียม
แถมพริกไทยด้วยนะ
สีสวยน่าอร่อยกรอบสุดๆ แนะนำให้ลองค่ะ
อร่อยแล้วก็มีกลิ่น ที่ไม่ใช่เหมือนข้าวเกรียบธรรมดาครับน่าจะเป็นของสาหร่ายป่ะ
ผมชอบเลยครับแนวธรรมชาติเขียวๆ
กรอบค่ะ มีกลิ่นของข้าวเกรียบด้วยค่ะแล้วก็สีก็ สวยค่ะสีเขียว
รสชาติก็อร่อยดีค่ะเหมือน ถ้าไม่บอกว่ามีสาหร่ายก็ไม่รู้เลยค่ะแล้วก็เหมือนถ้าบอกว่ามี คุณประโยชน์เรื่องโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นขนมแบบทางเลือกสุขภาพได้ดีเหมือนกันค่ะ
กรอบอร่อยมีประโยชน์ครับ
ก็จะฝากถึงชุมชนที่สนใจในผลิตภัณฑ์ข้าวเกรียบผสมสาหร่ายสไปรูลิน่านะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ทำไม่ยากเนาะแล้วก็ทำแล้วก็สามารถบริโภคเองในครัวเรือนก็ได้หรือว่าเราจะทำเพื่อจำหน่ายก็ได้เพราะว่ามันก็จะมีจุดขายเรื่องเป็นโภชนะเภสัชหรือเป็นอาหารฟังก์ชันที่โปรตีนสูงเนาะก็จะถ้าทำจำหน่ายก็เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวแล้วก็สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของครอบครัวได้ด้วย
เห็นเพื่อนๆชอบเราก็ดีใจข้าวเกรียบสาหร่ายสไปรูน่าของเรานอกจากจะกรอบหอมอร่อยมีประโยชน์ต่อสุขภาพยังสามารถทำทานเองได้ที่บ้านวิธีทำก็ง่ายทำขายก็เป็นเลิศสำหรับวันนี้ขอตัวไปทอดข้าวเกรียบทานก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ